คาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผม <coughs> ร่วมกันนะครับ ร่วมกัน ทำความสะอาดถนนหลังจากที่ น้ำท่วมมาหลายมือ ท่วมมาหลายมือนะครับ ก็เลยรับ ความอนุเคราะห์นะครับ จาก เทศบาลตำบลปากคาดนะครับ ผมนำรถนะครับ รถฉีดน้ำมา มาทำความสะอาดนะครับ มาทำความสะอาดให้นะครับ ในมี ชาวบ้านนะครับ เพิ่นมาซอยนะครับ กวาดนะครับ กวาด ถนนให้สะอาดนะครับ เพื่อบ้านเฮามันสิได้ มีความสะอาดสะอ้านนะครับ หนามองนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เทศบาลตำบลปากคาดนะครับ ที่ สนับสนุนรถน้ำนะครับรถรถฉีดรถน้ำ มาล้างถนนนะครับทำความสะอาด อันนี้ไลฟ์สด YouTube นะครับ อ่าเจ้านายเพิ่นก็ได้กลับแล้วนะครับมีท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกศิวัฒน์วรคุตานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากคาดนะครับ ผม มาให้กำลังใจ นะครับ โอ้ อ้าว ผู้กองแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ พี่น้องถนนสายนี้เส้นนะครับ ที่ได้น้ำขังนี่ประมาณยี่สิบยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ ผม นะครับ ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลปากคาดนะครับ ผมเป็นอย่างสูง ที่อนุเคราะห์รถน้ำนะครับ มาให้นะในครั้งนี้นะครับ ผม สะอาดสะอ้านดีนะครับ เด็กน้อยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ปัดกวาด นะครับ หาใส่บ่ได้ได้กินอาสาแบบนี้นะครับ เอาเอาดึงดึงเวลาดึง สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ นี่อสมนะครับ ผมอสมเพิ่นก็มาให้กำลังแรงใจนะครับ ผมเสื้อสีฟ้าแม่นเบิดนะครับ ผม อืม ครับ ไกลแล้วไกลแล้ว เอาปัดปัดปัดเวลาปัดปัดลงคลองไป เออ
ว่าให้ ให้จังน้อยขึ้นรถตัวไปแล้ว พาเขาไป เอาอย่าง คือนี่อย่างแต่เขาก็ตามไปเสียเขาไปอีกจ้างเขาสิไป
เอายังเหรอ โอ้โอ้ได้ได้หลังรถได้นะครับ หลังจากนี้สิไปพัฒนาอยู่ป้อมย่ามบัวบานนะครับ ผมห่างจากนี้ก็ประมาณ ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรนะครับ ปัดกวาดนะครับสิ่งที่บ้านสกปรกนะครับ สกปรกมาหลายมือแล้วนะครับ พี่น้อง โอ้อ๋ออ๋อถ่ายรูปเพิ่นอสมเพิ่นนะครับผม มีแต่คนงามๆอสมปากคาดนะครับ หน้าตาละอ่อนมากเลยนะครับผมสารวัตรยืนกลางนะครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะหนามาใหม่บ้านเฮามันต้องเจริญรุ่งเรืองพี่น้องนะครับ สะอาดสะอ้าน น่าอยู่ อาศัย เป็นแต่เที่ยวนะ มองง่ายๆซะเสียนี่เป็นแต่เที่ยว นะครับ ฉีดปลาฉีด สุดยอดสุดยอด ทำความดี ด้วยหัวใจเนี่ยแหละครับเขาเอิ้นพี่น้อง นะครับ ล่างถนนนะครับอันนี้เป็นถนนใหญ่เส้นปากคาดบึงกาฬนะครับพี่น้อง เส้นนี้เส้นนี้สิไปบึงกาฬนะครับเส้นนี้ไปบึงกาฬ ข้างขวาไปบึงกาฬถนนสองหนึ่งสองนะครับทางหลวงแผ่นดินเส้นนี้สิเขาหนองคายครับเขาหนองคายจุดตัดนะครับบ้านติดไอ้ทางไงนะครับเขาเอิ้น พี่น้องบรรยากาศแจ่มใสมือนี่นะครับผม สุข สุขทั้งวันเขาเอิ้นพี่น้องสุขทั้งวัน อ้าวล่างเข้าไปบักลาล่างเข้าไป แนวใดมันดีเออ เลื่อนรถมาอีกครับเลื่อนรถมาอีก เลื่อนรถมาอีกเลื่อนรถมาอีก มันไม่น้ำเบิดแล้วบอกปะนี่ ยังยังยังเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีก อ่า เหลือหลายแล้วโอ้ยน้ำไอ้ รถเป็นขั้นก็ไง <laughs> น้ำเบิดวะนี่โอ้บ่ได้เด้ อ่า เอาเร่งเร่งความดัน เร่งความดันเลยเออนี่ละ ล่างถนนใหญ่ให้พร้อม อืม ระวังรถเขาสอยดาก สุดยอดพวกลาสุดยอดเลยมือนี่ ทำความดีด้วยหัวใจเขาเอื้น อืม อ่า สะอาดสะอ้านดี อย่าตกมาเด้อฝนมือแรกนี่ ล่างถนนงามป่านนี้ <laughs> นี่ละล้างจิตใจให้ใสสะอาดนะครับคือยังเข้าล้างถนนนี่ละพี่น้องเอ้ย สะอาดสะอ้านนะครับ สุดยอดสุดยอด ร่วมด้วยช่วยกัน บ้านเมืองเฮามันสิเจริญรุ่งเรืองกะย้อนไทเฮานี่แหละครับ จิตอาสา มีความสามัคคีสมัครสมาน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้อง ขอบคุณยอดผู้ชมนะครับผม ห้าสิบสี่ท่าน ขอบคุณมากครับผม อันนี้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬอำเภอปากคาดนะครับ ล่างถนนพี่น้องเอ้ยฝนตกมามันน้ำท่วมน้ำท่วมนะครับผมมันระบายออกบ่ได้พี่น้อง เหมือนเหมือนท่อมันจะตันมันสิแตกนี่แหละครับก็เลยได้ขอความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลปากคาดนะครับน้ำรถ นะครับ รถน้ำนะมาฉีดนะครับทำความสะอาดนะครับซอยนี่แหละพี่น้องซอยนี่ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ติดถนนใหญ่นะครับผม แจ๋วเลย สะอาดสะอ้านเลย นี่ละเป็นตะยูเป็นตาอาศัยพี่น้องบัดนี้ สุดยอดเลย เนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อเทศบาลตำบลปากคาด นายกเทศมนตรีตำบลปากคาดครับผม ทั้งทีมงานนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วบ้านเฮา ขอบคุณยอดผู้ชมนะครับเด้อเก้าสิบห้าคนนะครับเก้าสิบห้าท่านขอบคุณหลายๆครับผม ที่มาชมนะครับ มือนี่ล่างถนนพี่น้องล่างถนนฝนตกแห้ง ถนน น้ำท่วมนะครับมันระบายบ่ท่านนะครับ สกปรกมาก เป็นไง ฮะ
เอาอยู่บ่ต้มเนื้อเอาต้มเนื้ออยู่บ่
สองร้อยพ่อ ร่วมกันบ่ครับสองร้อย
บ่เพิ่นใจอะล่ะ
บ่บ่เฮาสิไปพัฒนาอยู่ป้อมอยู่เด้
ใจก็เอาไป
เออ อ้าว ขอกล่าวคำว่าขอบคุณเด้อเทศบาลตำบลปากคาดนะครับนะครับผมนำทีมโดย ท่านนายกเพิ่น นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณท่านผู้ชมเด้อครับเด้อขอบคุณมากครับผม